ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
มือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกัน
นั่งมองตะวันดู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เห็นถึงพลังศรัทธาของพิธีหามเกี้ยวองค์พระลุยน้ำ ในงานมหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ววันนี้ครับเราจะได้ชมพิธีเข้าไฟ ซึ่งเป็นพิธีที่มีผู้คนให้ความสนใจจำนวนมากเลยล่ะครับ
พี่น้ำผึ้งครับ
อืมคนเยอะมาก
อีกสักครู่เนี่ย จะถึงพิธีเข้าไฟแล้ว พี่น้ำผึ้งสังเกตเห็นไหมครับ คนเยอะมาก
ใช่คนเยอะจริงๆ
เยอะจริงๆทำไมอะครับ
ใช่มองไปด้านไหนก็มีแต่คนทั้งนั้นเลยเพราะว่าพิธีนี้มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ตรงนี้นะ
เออ
ขอบอกได้เลยว่าล้วนแล้วแต่มีความศรัทธาองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวแล้วก็องค์พระ
อืม
แล้วก็อยากจะเห็นเนี่ยนะ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเนี่ยนะท่านเข้าไฟพร้อมกับองค์พระทุกๆองค์
แสดงว่าที่หามเกี้ยวเมื่อเช้าเราเห็นจะคือเข้าไฟทุกองค์
น่าจะอ๋อ
โอ้โหนั่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้กันเห็นไหมใกล้ๆเลย
เดี๋ยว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 งานนี้เนี่ยนะเขาบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเข้า
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ย อูเข้าได้
นูเข้าไปเดี๋ยวนูทำหน้าที่แทนพี่พึ่งกันโอเคไม่เป็นไรครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็มีเอ่อคนรู้จักตั้งหลายคนน้องอูอยากเข้าไปข้างในใช่ไหม
อืม ใช่
เออน้องอูก็เข้าไปหามเกี้ยวแล้วก็เข้าไฟกับ
นี่อย่าบอกคือไหนๆก็เข้าไปแล้วให้ผมไปหามเกี้ยวแล้วเข้าไฟเลย
ท่านเลย เออ ทำได้ เดี๋ยวหาเพื่อนเข้าไปอีกคนนึงเป็นเพื่อนโอเคไหม
อ่ะ อ่ะอ่ะ
สำหรับขั้นตอนการจุดไฟเพื่อทำการหล่อไฟก่อนจะถึงพิธีเข้าไฟนั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่ใช้ในพิธีกรรมก็จะมีทางมะพร้าวเกลือและข้าวสารที่ได้ผ่านพิธีกรรมมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งจะมีผู้อาวุโสคอยดูแลและควบคุมไฟให้
เอาละครับตอนนี้ไฟเริ่มลุกโชนแล้วนะครับแล้วก็ องค์พระเนี่ยก็แบบเริ่มแบบว่า เริ่มหลอดมาแล้วครับนี่คุณผู้ชมดูแล้ว
และตอนนี้องค์พระประธานหรือพระหมอได้ถูกหามเข้าไฟเป็นองค์แรกแล้วครับ ตามมาด้วยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวและเกี้ยวองค์พระอื่นๆจะตื่นเต้นและศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนไปชมกันเลยครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมได้เข้ามาในพิธีเข้าไฟแบบใกล้ๆผมสังเกตเห็นนะครับว่าข้างกองไฟเนี่ยจะมีคนคอยซัดเกลือและข้าวสารเข้าไปในกองไฟตลอด หลังจากได้ถามผู้รู้ก็ได้คำตอบว่ามันเป็นการปัดรังควานสิ่งไม่ดีให้ออกไปครับ ในทุกๆรอบของการเข้าไฟผู้หามเกี้ยวองค์พระและผู้เข้าพิธี จะได้รับน้ำมนต์ทุกครั้งเพื่อให้การเข้าไฟทุกรอบเกิดความบริสุทธิ์ที่สุดครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
กลับมาชมพิธีเข้าไฟงานมหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานีกันต่อครับ และตอนนี้ผู้คนเริ่มทยอยเข้าชมงานกันมากขึ้น รวมถึงศิษยานุศิษย์ทุกวัยก็ทยอยเข้ามาช่วยหามเกี้ยวองค์พระ เดินฝ่าเปลวไฟที่โหมสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่สะทกสะท้านเลยล่ะครับ ต้องบอกว่าศรัทธาพวกเขาเนี่ยแรงกล้าจริงๆเลยล่ะครับ
ตอนนี้ก็มีการ เดี๋ยวจะเป็นขากลับนะครับทางร่มเกล้าทางนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับไฟหน่อยนะครับเพื่อให้สวยงามเวลาเกิด ภาพที่ดีออกไปครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
นี่คือเที่ยวที่สามนะครับ จะมีการเข้านะครับเข้าออกเข้าออกในหลายรอบมากนะครับ
เป็นการให้กำลังใจศิษยานุศิษย์
ก่อนสิ้นสุดพิธีเข้าไฟเมื่อใกล้ฤกษ์เวลาที่กำหนด เกี้ยวพระองค์เล็กจะกลับเข้าศาลก่อน เหลือเพียงเกี้ยวองค์พระหมอเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวและองค์พระใหญ่องค์อื่นๆจะเดินเข้าไฟต่อจนครบรอบครับ และจากนั้นก็จะกลับเข้าศาลเจ้าเล่งจูเกียงตามเวลา
เด็กๆค่ะที่เขามาลุยไฟกันค่ะจะถามว่าน้องๆเขาเป็นยังไงเพราะว่าเขาตัวเล็กนะคะตัวนิดเดียวเองไฟก็ลุกแบบโชนเลย
ฮัลโหลครับพี่น้ำผึ้ง
อ้าวจ้าสวัสดีจ้า
คุยกับเด็กๆอยู่เหรอครับ
ใช่กำลังจะถามน้องๆว่าน้องๆเขาลุยไฟเป็นยังไงบ้างร้อนไหมลูก
เออร้อนไหมลูก
อ้าวแล้วเวลาเหยียบเข้าไปในไฟที่มันแบบสูงๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไง
เออ
อุ่นๆหรือมันยังไง
ไม่รู้สึกครับ
ฮะ
อ่ะคนไหนคนไหนลุยบ้างยกมือดิ
หมดเลยทุกคน
โอ้หมดเลยทั้งแก๊งเลยอืม
อ๋อเหยียบ
นี่ครั้งแรกของเด็กๆไหมครับ
ครั้งแรกครับ
โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอเราเหยียบแล้วเรารู้สึกไงมันเย็นเย็นเลยเหรอ
มันจะแสบๆนิดนึงครับ
อ๋อแบบนิดนึงบางคนก็เย็น
ฮะ อ๋อ
ไม่รู้สึกตอนจะลุยกลัวไหมลูก ไม่ครับ ไม่กลัวเลยเหรอ อ๋อ ใจสั่นๆเหรอ
ใจสั่นๆนิดๆอ๋อ
อ่า เก่งมากเลยแล้วปีหน้าจะมาลุยอีกไหม
ลุยครับ
โอ้
เขาเรียกว่าพลังศรัทธา
โอเค ครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณเด็กๆมากนะครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอโชคดีนะครับรวยแล้ว
เด็กๆขอบคุณมากค่ะ
พี่น้ำผึ้งจะเล่าว่า
ไฟไฟลุกเลยเด็กบอกว่าเหยียบแล้วเย็นโอ้
อืมจะเล่าว่าผมเข้าไปข้างในอะครับผมไม่ได้ไปเหยียบหรอกแต่ผมนั่งข้างๆผมรู้สึกร้อนมาก
โอ้แต่เด็กเขาบอกว่าเหยียบแล้วเย็น
นั่นคือเหยียบแล้วเย็นครับแต่นั่งข้างๆอะร้อนมากครับ
นั่นแหละแปลว่าบาปหรือเปล่า
อืม นั่นแหละแล้วจะให้ผมไปลุย <laughs> แม่แต่ผมได้ภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมเพียบเลยครับ
นะคะแต่ว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะคะเอ่อที่แบบว่าได้เข้ามาร่วม
นะ
ในพิธีค่ะ
อืม
ขนลุกเวลาตอนที่แบบว่าพิธีที่เขาแบบเขาแบบเริ่มอะไรอย่างเงี้ยขนลุก
ผมอ่ะผมเข้าใจว่าลุยรอบเดียวที่ไหนได้คุณผู้ชมครับไปกลับไปกลับไปกลับ
แปดรอบ
ปีที่แล้วสิบห้ารอบ
ปีนี้แปดรอบ
ปีนี้แปดรอบอืมพระท่านก็เข้าที่พำนักแล้วแล้วเราล่ะครับ
ค่ะ เราก็ต้องกลับโรงแรมค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะเราก็ต้องกลับไปพักผ่อนค่ะเพราะพรุ่งนี้เราก็จะมีกิจกรรมนะคะที่จะต้องทำต่อนะคะแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามชมกันนะคะขอไปพักก่อนนะคะ
อ่า ครับ อืม ครับผม ครับผม
ค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับหลังจากที่พระทุกองค์เนี่ยได้กลับเข้าศาลเล่งจูเกียงแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วครับพี่น้ำผึ้งเนี่ย จะเป็นคนเปลี่ยนชุดให้พระทุกองค์รวมถึงเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวด้วยครับ เป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ภูมิใจมากแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ตลอดการจัดงานยังมีกิจกรรมการประกวดเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยนานาชาติ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวปัตตานี และสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมอาเซียน สำหรับทีมที่เข้าประกวดปีนี้นอกจากจะมีประเทศไทยก็ยังมีจีนเวียดนามและเมียนมาที่เข้าร่วมการแข่งขันด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้สนุกไหมล่ะครับและสำหรับใครที่อยากมาเนี่ย งานได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับปีหน้ายังมีวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับเพราะว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวที่ปัตตานี วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ต้องขอลาไปก่อนที่สำคัญขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ
Thailand World.